ไปแรกที่จังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งจังหวัดปัตตานีเองก็ได้มีการเปิดประวัติศาสตร์มัสยิดกือเซะอายุว่า300 ปีต้อนรับกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะครับและก็สื่อต่างประเทศเพื่อประชาสัมพันธ์ดึงดูดนักท่องเที่ยว วาทีร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีลงพื้นที่มัสยิดกรือเซะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับรวมต้อนรับนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้และสื่อมวลชนจากสาธารณรัฐประชาชนจีนและมาเลเซียในโอกาสเดินทางมารวมกิจกรรมนำสื่อมวลชนต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสอบต.ที่รวมกันขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มีจำนวนมากขึ้นครับ
มัสยิดกรือเซะนะคะหรือว่ามัสยิดสุลต่านมูซัฟฟาซานะคะเป็นมัสยิดเก่าแก่อายุกว่า300ปีโดยมีการสันนิษฐานค่ะว่าในอดีตเนี่ยเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่22รวมสมัยกรุงศรีอยุธยามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่ามัสยิดปิตูกรือบันปัจจุบันนะคะมัสยิดแห่งนี้ค่ะกรมศิลปากรก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนไว้ให้เป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี 2525 ทำการบูรณะซ่อมแซมค่ะทางนี้ก็เพื่อให้มัสยิดกรือเซะนะคะคงสภาพเป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานีแล้วก็ใช้เป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจด้วยค่ะ
จากนั้นนะครับคณะก็ได้เดินทางไปยังสุสานเจ้าแม่ลิ้มก้อนเหนียวครับซึ่งตั้งอยู่ที่อยู่ติดกับมัสยิดกือเซะนะครับเป็นสุสานที่มีเรื่องราวเนี่ยมาตั้งแต่อดีตและมีความสำคัญที่ชาวปัตตานีเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือบูชาโดยบรรดาสื่อมวลชนนะครับได้ข่าวสักการะพร้อมกับสอบถามข้อมูลจากกำนันตำบลบาลาโฮมเพื่อนำเรื่องเล่าของสถานที่สำคัญเผยแพร่ต่อไปส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันดีงามอีกด้วยครับ
การนำซื้อจากต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็จะทำให้ช่วยก็เรียกว่าช่วยการประชาสัมพันธ์ให้พื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยที่มีความสวยงามทางอุดมสมบูรณ์ทางสถานที่การท่องเที่ยววัฒนธรรมต่างๆได้เห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวภาคใต้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนนะคะแล้วก็ให้เป็นความรู้สึกประทับใจนะคะที่ได้มาเยือนในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ อืม อืมครับ มันครับ และที่สำคัญนะครับ ผู้สื่อข่าวหลายๆท่านเนี่ยที่เข้ามาชมแล้วก็ได้เข้ามาเยี่ยมแล้วนะครับก็ไม่เหมือนที่เป็นข่าวที่เห็น
ใช่
เป็นอย่างใดนะครับน้องสาวครับ
ค่ะก็คือพอมาเห็นจริงๆแล้วก็ไม่เหมือนกับที่เป็นข่าวออกไปเลยนะคะว่ามีความแย่ปนูแย่ปนีนะคะสรุปว่าพอไปแล้วประทับใจนั่นเองค่ะก็เป็นการออกไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในประเทศของเขานะคะได้รับรู้ความเป็นจริงว่าเป็นพันผือกันแน่นะคะ
อืม มันครับ